กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Astral Dungeon นะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนวแบบ action สไตล์ roguelike ครับแต่ว่ามันมีลูกเล่นเยอะนะอย่างเช่นการขุดแร่อะไรเงี้ยตัดต้นไม้ทำฟาร์มอะไรเงี้ยก็มีนะแล้วก็ dungeon ที่เราลงเนี่ยมันจะสไตล์ roguelike คือมันจะสุ่ม ก็คือแต่ละรอบที่เล่นนี่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเวลา level up ก็จะมี buff ให้เลือกอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาวุธมีค่อนข้างหลากหลายนะครับและนี่คือบรรยากาศการสู้กับบอสนะฮะลองดูกันเลย แล้วก็หุ่นยนต์นะครับเห็นไหม คล้ายๆกันดั้มเลยนะฮะที่ผมใช้นะแล้วก็มันจะมีอาวุธแบบแปลกๆด้วยเช่นอาวุธแบบไอ้บูมเมอแรงของมนุษย์ค้างคาวหรือแบทแมนอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะ มีดาบ lightsaber จาก Star Wars ด้วยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแนว action ตะลุย dungeon ที่มีระบบค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็มีแบบ ใช้คำว่า Easter egg ได้ไหม <laughs> Easter egg จากแอนิเมะหรือว่าภาพยนตร์อื่นๆด้วยอะไรเงี้ย นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงศัตรูใกล้ตายละ นี่แน่แตกไปครับผม ยังไม่ทันได้ใช้ skill เลย ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวเล่นให้ดูก็ได้นะฮะก็อย่างที่บอกครับเกมนี้มันจะมีเรื่องของแบบทำฟาร์มด้วยนะครับเราสามารถขุดลงขุดแร่ได้ตัดต้นไม้ได้อะไรเงี้ยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดแร่ที่เราเจอในห้องบอสอ่ะมันจะเป็นพลังงานซึ่งเกมนี้เวลาเราใช้อาวุธส่วนใหญ่มันจะใช้พลังงานเห็นไหมครับพลังงานหมดก็คือจะยิงไม่ได้เลยนะยิงไม่ออกอาจจะไปใช้อาวุธที่มันไม่ใช้พลังงานแทนอะไรเงี้ยแล้วก็1ตัวละครจะเก็บได้2อาวุธอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็ตัวละครที่หมอมาคล้ายๆกันดั้มใช่ไหมก็จะมี skill ซึ่งเกมนี้มันจะมีตัวละครเยอะครับเช่นอีเลน่าโจอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายตัว skill ก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยรวมถึง status ก็ไม่เหมือนนะอย่างเช่นหลอดเลือดเห็นไหมครับไอ้สีเหลืองนี่คือเลือดจริงๆสีขาวคือเกราะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะส่วนสีฟ้าก็อธิบายไปแล้วนะครับ เปิดกล่องหน่อยแล้วกันปืนอะไรอะ Blue Electromagnetic กันเดี๋ยวลองเปลี่ยนกับปืนนี้ดูกันแล้วกันเนาะกดอันนี้นะครับเวลาเราจะแบบขุดแร่หรือเปลี่ยนปืนหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ ปืนอะไรอ่ะ หุ้ยเลเซอร์เหรอ โอ้เลเซอร์โอเคแล้วปืนนี้ล่ะไม่ใช่ปืนกล่องนี้ล่ะ กล่องนี้ไม่มีปืนครับแต่ผมชอบปืนอันนี้มากกว่านะปืนพลาสมาเนี่ย เห็นไหม มันลูกใหญ่ดีแล้วมันก็สามารถยิงได้กดชาร์จยิงได้ครับแบบนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักชั้น2ชั้นกันละกันเนาะจะได้เห็นบรรยากาศนะครับลง dungeon ให้ดูไปเลยทีเดียว อันนี้เนื่องจากผมชนะบอสแล้วไงมันก็จะมาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่า รูปแบบลักษณะไม่เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับศัตรูก็จะเก่งขึ้นนะ นี่แน่ นี่แน่เก่งขึ้นแล้วไงเราเก่งกว่าเจอพลาสมายิงไปใช้ skill ให้โชว์เขาหน่อยดินี่ skill ของกันดั้มคือมันจะ เงี้ยวกันแกบอกว่า skill ของกันดั้มเนี่ยมันจะช็อตไฟฟ้า ใส่คู่ต่อสู้ที่อยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยครับส่วนอันนี้ผมขุดแร่ไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องไปทำการอัปเกรดที่ขุดแร่ก่อนถึงจะขุดได้นะครับงั้นจริงๆเรายอมตายหรือออกจาก map ก็ได้นะแต่ผมหาปุ่มออกไม่เจอว่ะ เนี่ยมันหาปุ่มออกไม่เจออาจจะไปยอมแพ้เลยก็ได้เพราะว่าเราลงไปข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะก็คือเราขุดทรัพยากรอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วปืนที่เราได้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ตามออกไปข้างนอกเพราะว่ามันเป็นสไตล์ roguelite เข้าใจใช่ไหมครับก็คือตายปุ๊บปืนก็ไม่มีแล้วแล้วก็เลเวลที่เราอัพมาอะไรที่เราอัพมาเนี่ยมันก็จะหายไปเราต้องรอมาลงมาเล่นใหม่รอบหน้านั่นเองส่วน item ก็นี่คือที่ drop มานะครับเห็นไหมมีเศษของตัวละครด้วยนะ ก็สะสมครบก็เรียกตัวละครได้ครับ คำถามต่อมาคือเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ไหมได้นะครับก็คือเวลาเราจะไปลง dungeon นะครับมันจะมีเนี่ยด้านล่างเห็นไหมครับถ้าโซโล่ก็เล่นคนเดียว create team ก็สามารถที่จะสร้างห้องแล้วก็ให้คนอื่นเขาจอยเข้ามาได้อย่างเช่นอย่างเงี้ยผมอยากจะไปจอยเขาก็จอยได้นะครับมันก็จะได้แบบว่าเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเกมนี้มาเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ โอเคทีนี้เรากลับมาที่เมืองของเราเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดมันมี quest อะครับมันจะมีบอกเห็นไหมขึ้นลูกศรอะว่าให้เราไปคุยกับใครเห็นไหมครับเนี่ยมีตั้งหลายคนนะลองคุยดูเนี่ยก็ใช้ตัวเดิมนะเครื่องหมายตกใจนะครับบางทีมันก็จะมี quest ให้เราทำเห็นไหมครับแล้วมันก็จะมีบอกเลยว่าเราต้องไปทางไหนต่ออะไรเงี้ยบางทีระบบใหม่เปิดมันก็จะสอนจากวิธีการแบบนี้เพราะนั้นคือเราต้องอ่านเอานิดนึงนะครับอ่านเอานิดนึงเป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยไม่มีนะจ๊ะตอนนี้วิได้รับรางวัลเป็นปืนด้วยและได้ไม้มาด้วยครับเดี๋ยวเอาไม้เอาไปบูรณะบ้านเมืองซึ่งบ้านเมืองที่เห็นเนี่ยก็คือมันจะเป็นฟังก์ชันด้วยนะครับไม่ใช่เดินเล่นได้อย่างเดียวนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดท่านผู้ชมจะเปลี่ยนตัวละครอย่างเงี้ยก็คือต้องเดินเข้ามาที่อันนี้เห็นไหมครับมันจะมีตัวละครหลากหลายเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ นะกันดงกันดั้มก็มีนะฮะไซอิ๋วอะไรเงี้ยก็มีนะเห็นปะ ก็น่ารักน่ารักเยอะแยะครับอันนี้มันมาจากเกม Mini World นี่หว่าใช่ไหม <laughs> อะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีหลายตัวละครนะครับนะแล้วก็จะมี quest อะไรเงี้ยเนาะ ก็อันนี้สามารถอัปเกรดได้ทำให้ผลผลิตงอกเงยดีขึ้นกว่าเดิมโอเคอัปเกรดได้ก็อัปเกรดไป อันนี้มี quest ด้วยachievement ครับผมก็ได้ achievement มานะครับก็รับรางวัลกันได้อุ้ยผมรับรางวัล sniper ได้ด้วยเหรอเนี่ยว้าวเยี่ยมไปเลยครับผมรับได้อีกไหมเนี่ยเอารับได้อีกครับผมโอ้โหดูดิของเยอะเลย <laughs> มีปืนเยอะเลยครับก็ทำ achievement ผ่านรับตรงนี้เลยนะฮะตอนนี้มี rocket launcher กับธนูผมไม่เอาธนูแล้วกัน นี่ดูปืนใน test ปืนนี่ อ๋อ แล้วนี่ล่ะอุ้ย rocket launcher <laughs> ยิงออก3แฉกด้วยครับผมแล้วก็ sniper เดี๋ยวแป๊บนึงผมเปลี่ยนกับปืนนี้ดีกว่าเอา dragon sniper มาใช้ นี่ นี่นี่แน่นี่แน่น่าสนใจมากน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น quest นะคุย quest หน่อยดิ ให้ทำอะไรเอ่ย เวลามันให้ทำอะไรคือดูด้านซ้าย แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือมันจะให้เราไปลง dungeon นั่นแหละ ก็อย่างเช่นอันเนี้ยให้ไปที่ด่าน1-2ให้ไปหา Panda Man Panda Man Panda Man อันนี้คือด่าน1-4เมื่อกี้ผมเล่นไปยันด่าน2-1ใช่ไหมนั่นแหละก็อย่างที่บอกครับว่า quest ผ่านแล้วก็ตายตายออกมาก็ได้นะไม่เป็นไร อันนี้ครับเป็นprop workshop นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการอัปเกรดแร่ เหมือนที่ผมบอกก่อนหน้านี้ฮะ คือแร่ของผมอะผมขุดได้แค่ชั้น1ไง1ถึง1-5พอขึ้นไปชั้น2ปั๊บอ้าวขุดไม่ได้แล้ว เพราะว่าตัวของอุปกรณ์ของเราเนี่ยยังกากเกินไป เนี่ยเราก็ต้องไปลงไป dungeon ไปขุดลงขุดแร่ตัดไม้มาเพื่ออัปเกรดอุปกรณ์เข้าใจยัง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยก็คือจะมีแค่อันนี้อันเดียวนะ ถ้าเกิดผมอัปเกรดเจ้านี่แล้วเนี่ยผมจะปลดล็อกไอตัว คู่มือการ craft อีก 3 อันนะครับ แล้วเวลาจะ craft มาตรงนี้นะ เห็นไหมผมยัง craft ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่สามารถอัปเกรดเลเวลเจ้านี้ได้ ต้องไปตัดไม้มาเพิ่มก่อน นะส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นการ craft อาวุธ หลักการเดียวกันครับ คือปัจจุบันเรา craft อะไรได้บ้าง เห็นไหมมันก็จะมีบอกอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดขึ้นไปปั๊บเห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะสามารถ craft ของได้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นต้องอัปเกรดตัวของโรงตีเหล็กก่อนนะครับ ส่วนอยากจะ craft ก็มาที่เดิมเห็นไหม อันนี้ก็ craft ได้หลากหลายอย่างแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทำอาหารก็หลักการเดียวกัน ก็ถ้าเกิดอัปเกรดครัวนะครับ ก็ ทำเงื่อนไขผ่านอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะปลดล็อกนะครับ แล้วก็สามารถทำตัวของอาหารชิ้นนั้นๆได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้น่าจะปลดล็อกได้แล้วนะ นี่ไงเห็นไหม หลังจากนี้เราก็ทำข้าวกินได้แล้วเห็นไหมครับ เออชิวๆกันไป นี่ไงข้าวเข้ามาอยู่ใน quick slot ตรงนี้แล้ว แล้วนี่อะไรเนี่ย กดดูดิ โอ้มันเหมือนมันให้ปืนมาลอง โอเค แต่ผมจะลองทำไมผมมี Dragon Sniper โอเคครับ อันนี้มันมีสุ่มมาให้ด้วยนะตรงเนี้ย โอเค อ่ะ ไปต่อครับผม ส่วนอันนี้เป็น warehouse ก็คือเก็บของนั่นเองครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเอาของหรือปืนมาใส่ได้นะ คือตรงนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นระบบกระเป๋าจะดีกว่า ก็คือเรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง แบบนี้ครับ เข้าใจไหมเออ มันไม่ได้แบบเอามาฝากได้ ส่วนโซนด้านซ้ายนะครับ ก็เล่าให้ฟังไปแล้วก็คือเรื่องของการทำการเพาะปลูกนั่นเอง แต่ว่าผมยังไม่มีเมล็ดพันธุ์ไง เดี๋ยวมีเมล็ดพันธุ์พูดผิดเมล็ดพันธุ์ ผมก็มาทำการเพาะปลูกตรงนี้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดอยากได้แปลงเพาะปลูกเพิ่มก็มาทำการ expand ก็คือต้องไปหาพวกไอเทมตาม dungeon มาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวของปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะครับ เกมนี้เราเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะครับ ก็เราต้องไปหาไข่ของสัตว์มาก่อนแล้วก็จะสามารถเลี้ยงได้ แล้วเราก็ต้องเติมอาหารด้วยเห็นไหมเอาหญ้ามาเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็อย่างที่บอกเป็นแนว roguelite นะครับ กราฟิกแบบ บ้านๆต้องใช้คำนี้แล้วกันกราฟิกบ้านๆนะครับ แล้วก็รวมเรื่องของการ craft แล้วก็เรื่องของแบบ simulation ทำฟาร์มเนี่ยเข้ามาประกอบนั้นใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็ลองเล่นดูก็ได้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆละได้ปืนใหม่มาขอลองลงไปหน่อยกันละกันนะครับ ลองดูหน่อยเนาะก่อนจากลากันไปนะครับ ดู sniper มังกรนี้เป็นยังไง กดค้างไม่ได้นะครับ กดค้างจะเป็นการยิงออกไปรัวๆครับผม มันยิงทะลุไปเนี่ยก็ไม่ทะลุนะถามว่าแรงไหมแรงนะถ้าโดนอ่ะแรงนะ เนี่ยดอกเดียวร่วงหมดเลยอ่ะ นี่ถ้าเกิดว่าเราได้ความสามารถยิงทะลุมาด้วยนะโหบอกเลยว่ายังเจ็บอะ อะไรกะ crossbow ไม่เอาโหเรามี sniper เราใช้ crossbow ทำไมนี่ level up นะครับเอาอะไรดีเนี่ยนี่ไงยิงออกไปกระจาย2ชุดกระจายออกไปอีก2อัน ไม่เห็นกระจายเลย <laughs> อาจจะเป็นที่อาวุธก็ได้มั้งอย่างที่ผมสันนิษฐานไว้ก่อนอันนี้อาจจะเป็นอาวุธก็ได้ไอ้พวกที่เป็นแบบว่ายิงออกไปเป็นกระสุนหรือ projectile อ่ะนี่อะไรเนี่ย โอเคไอ้นี่มันให้ของโอเคอยากได้ไม้มากเลยตอนนี้ขาดไม้เนาะเราจะเอาไปอัปเกรดบ้านนะครับ อ่ะกล่องฟรีเปิดเลยอาวุธอะไรเอ่ย S11 ไม่เอาครับข้าม ปืนกระหลงโกงสู้ rocket launcher ได้ยังไงนี่มาลองดู rocket launcher ดิ โอ้โหนำวิถีอีกต่างหาก <laughs> ปืนนี้โอเคเลยครับผมใช้ยาวๆครับสำหรับผมนะใช้ยาวๆเลยครับ ตัดไม้หน่อยไหนๆก็มาแล้วนี่ตัดไม้โอเคครับก่อนจากลากันไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันด้านขวาบนนะครับมีอะไรบ้างก็มีจดหมายของรางวัลเนาะเวลาแบบเราเพิ่งมาเล่นก็รับของได้แล้วก็จะมีตัวของร้านค้า อันนี้ผมสามารถเอาตัวเนี้ยที่ได้มาจากล็อกอินประจำวันเนี่ยสามารถซื้อของเพิ่มเติมได้แล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อใครอ่ะอาจจะเก็บไว้ก่อนกันละกันส่วนในนี้ก็คือจะเป็นของฟรีครับได้จากการดูโฆษณาเช่นผมว่าขาดไม้เยอะผมอาจจะดูโฆษณาก็ได้เผื่อเราขี้เกียจเล่นอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการหารายได้ของผู้พัฒนาเนาะส่วนอันนี้ที่เป็นรูปปฏิทินก็คือเป็นล็อกอินประจำวันนั่นแหละล็อกอิน3วันได้ซามูไร7วันได้กันดั้มนะครับที่กันดั้มที่ผมใช้อ่ะมันเป็นแค่ตัวทดลองเฉยๆเว้ยใช้ผ่านภารกิจแล้วมันก็เอาคืนน่าเสียดายจังแล้วก็สุดท้ายด้านขวาบนนี้ มันก็จะเป็นร้านค้านั่นเองนะครับก็เงิน cash เขาแจกค่อนข้างเยอะนะแต่ผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรอยู่ดีอ่ะส่วน option ผมหาไม่เจอนะคือเมนูมันหมดแค่นี้แล้วล่ะอีกอันนึงก็คือเป็นแค่กระเป๋าอ่ะก็แค่จัดเรียงได้แค่นั้นเองอ่ะมันก็ไม่มีอะไรละเพราะนั้นเกมนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องการปรับ option นะครับส่วนการล็อกอินก็ Google เพราะว่ามันจะบังคับให้เราล็อกอินตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับงั้นก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับเกมนี้นะฮะเอาเป็นว่าใครชอบก็จัดไปครับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับผมแค่นี้แหละบ๊ายบาย